And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเราเบรกการรีวิวนักเตะเนี่ยมาชมคลิปการแข่งขัน BCL ซีซั่นที่ 116 กันบ้างนะครับซีซั่นนี้ full team สโมสรปัจจุบันนะฮะ4ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบมาเนี่ย Liverpool แมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับแล้วก็แมนยูครับผมโอ้โห4ทีมไม่ซ้ำกันเลยน่าดูชมทีเดียวนะครับมาดูสายบนก่อนนะครับ Liverpool ครับเล่นโดยคุณการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นโดยคุณก้องนะครับนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ การนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก้องมาจากคลับมวยไทยฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ประวัติการแข่งใน BCL นะครับฝั่งของคุณการนี่เป็นการลงแข่งครั้งที่3นะครับแล้วก็มาถึงรอบรองชนะเลิศผลงานดีสุดเลยนะครับส่วนคุณก้องนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกเลยนะครับเรามาถึงรอบรองเลยนะครับทุกคนมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่ง Liverpool ของคุณการนะครับใช้ 4-3-3 กับสไตล์ Quick Counter ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์คู่เซนเตอร์นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับแบ็กขวาเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับ2คนนะ เป็นฟาบินโยกับเตียโกคันทาร่านะครับตัวรุกเนี่ยใช้เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันแต่ตั้งเป็น CMF นะครับปีกด้านซ้ายลูอิสดิอาร์ตไม่ใช่ลูเบนด้านขวาโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับหน้าเป้าดาวินนูเยสนะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของคุณก้องนะครับใช้ 4-2-1-3 กับสไตล์ Possession Game นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันนะครับคู่เซนเตอร์ลูเบนดิอาสนี่ลูเบนดิอาสอยู่นี่นะครับผมยืนคู่กับเอมิลาป็อกนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นเซอร์จิโอโกเมสนะครับแบ็กขวาจาบเคนเซโลมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้นะครับอีไคโกนูกันตั้งเป็น CMF ตัวรุกเควินเดบอยครับปีกด้านซ้ายแจ็คกิลิสครับด้านขวาริยัตมาเลสหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเอาละครับแมนซิตี้ Liverpool ครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศซีซั่นนี้นะครับผมแน่นอนรอบรองชนะเลิศนะครับแข่งนัดเดียวตัดสินเวลาชีวิตจริง8นาทีนะครับเวลาในเกม
Hello, everybody, and welcome to today's match.
90 นาทีถ้าเสมอกันต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ เอาละครับนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับใครเข้าไปชิงก็เข้าชิงครั้งแรกเหมือนกันนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับทางฝั่ง Liverpool ของคุณการนะครับเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีแดงครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของคุณก้องนะครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดสีฟ้านะครับผม quick counter เจอกับ possession game นะฮะมาเลสตวัดมาตรงนี้ติดโรเบอร์สันแล้วยังไงกุนโดกันขโมยมาฮาแลนด์พลิกเจอจ้าเอกับโกนาเต้ครับ Liverpool คุณการครับได้ขึ้นมาทางซาร่าซาร่าจะให้ที่นูเยสครับติดโรรี่ดักได้ สั้นๆครับเดอะบอยนี่สไตล์ possession game นะฮะตวัดไปทางด้านขวาครับมาเลสเจอกับโรเบอร์สันมาเลสโยกเข้าในแล้วเปิด stunning โคกลูกนี้ครับโอ้ย อาจจะมัวไประวังฮาแลนด์นะครับผมเป็นแจ็คกิลิสโฉบขึ้นมามง1-0นะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีการกดข้าม replay นะครับ <laughs> อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าครับลูกแรก หน้าจอที่เห็นอยู่นี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นหน้าจอ iPad นะครับของคุณการนะครับ เซอร์โจโกเมสครับเติมขึ้นมาแบ็กซ้าย ไปที่เดอะบอย โอ้ยลื่น <laughs> ลื่นไปไกลซะด้วยเดอะบอยบอลมาถึงซาร่าครับยัดไปข้างในครับนูเยสสายสุดมีแต่จิ้มต่อดีอาร์สถึงหรือเปล่าดีอาร์สดักเจอดีอาร์สฝั่งนี้นะฮะรูเบนดีอาร์สดักไม่ให้ส่งไปให้ลุยส์ดีอาร์สนะครับไปแล้วกระชากอีกแล้วครับมาเลสไปดวลกับโรเบร์ตสันทั้งเกมแน่นอนครับวันนี้มาเลสเปิดเข้าใส่ฮาแลนด์ตั้งป้อมโขกลูกนี้แม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะมันย้อนหลังไปนิดนึงนะครับต้องถอยเอามาหม่งนิดนึงนะ ข้ามคานไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ Liverpool แมนซิตี้ Liverpool แมนยูนะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ4ทีมสุดท้ายที่เข้ามารอบรองชนะเลิศนะครับคู่นี้ก็จะใครชนะนะครับไปเจอกับแมนยูหรือปารีสนะครับสายล่างอีกคู่หนึ่งนะฮะ Liverpool ได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับคุณการดีอาร์สเบิร์นไปครับนูเยสคืนที่ดีอาร์สดีอาร์สเจอดีอาร์สครับดีอาร์สโค้งลูกนี้ครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เอาละครับเสียประตูจากด้านข้างจากการมงนะฮะก็ได้ประตูคืนจากการมงเช่นกันนะครับคุณการ จู่โจมทาง ปีกซ้ายนะครับผมขึ้นทางด้านลุยส์ดีอาร์สนะครับแล้วเป็นลูเบนดีอาร์สนะไปขวางจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ ดีอาร์ส2ดีอาร์สแล้วสุดท้ายเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ คือยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะแต่ว่าตั้งเป็น AMF นะฮะตั้งเป็น CMF นะครับขออภัยตามแผนเนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่ตั้งเป็น CMF ตามตำแหน่งหลักของเขานะครับเปิดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ เอาละครับกลับมาเท่ากันที่1ประตูต่อ1ถ้าพูดกันในชีวิตจริงนะครับแมนซิตี้กับ Liverpool เนี่ยฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว2นัดนะครับผม2ครั้งนะฮะก็คอมมูนิตี้ชิลด์1ครั้งนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีก1ครั้งนะฮะทั้ง2นัดนะ Liverpool คว้าชัยได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวนัดที่3เนี่ยเจอกันก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะนุ่นเลยฮะเมษาปีหน้าเลยนะครับ เอาละครับเฮนเดอร์สันตวัดมาทางซ้ายครับดีอาร์สตวัดมา ได้บุกต่อครับคุณการไปที่ดีอาร์สดวลกับโรดี้ดีอาร์สผ่าโรดี้ได้ครับข้างหน้ามีลุยส์ลูเบนนะ <laughs> โอ้ลุยส์กระชากสะดุดเท้าตัวเองนิดนึงครับไปเข้าทางลูเบน แต่ในชีวิตจริงก็ชีวิตจริงนะฮะในเกมจะว่ายังไงครับตอนนี้เสมอกันอยู่ 1-1 นะครับเป็นจังหวะบุกของคุณก้องบ้างนะครับสไตล์ก็จะเป็นคลองบอลนะสไตล์ต่างกันนะครับคุณโดกันครับเลี้ยงจี้มาแล้วโอ้ยตวัดคืนได้หรือเปล่าครับติดเฮนเดอร์สันยัดไปครับนูเยสซาร่าแบ็กซ้ายหายครับให้ไปข้างในครับนูเยสตวัด 1-2 อ้าวได้หลุดครับซาร่าเข้าซ้ายแล้วโอ้โห มาตั้งป้อมนิดนึงเสียเวลาเอี้ยวตัวนิดนึงครับโดนดักได้ครับบอลอยู่ที่กุนโดกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณก้องเดอะบอยนู่นนะริมเส้นมี มาเลสฝากไว้คันเซโลมาเลสไปแล้วแต่ให้ข้างในดีกว่าครับคุณดูกันจ่ายโดนขายาวของเฮนเดอร์สันครับดักได้แล้วให้ที่นูเยสจะเบิ้ลแหมเบิ้ลรอไปด้านซ้ายแล้วนะครับแต่ติดดักก่อนนะฮะ เอาใหม่ครับเซตใหม่ครับคุณก้อง ไปครับขึ้นทางด้านขวาครับคันเซโล เดอะบอยสั้นๆครับคุณโดกันข้างในครับกิลิสเบิร์นอ้าวฮาแล้วอ้าวไปเซนเตอร์หายหมดเลยครับประตูต้องออกมาแล้วยิงลูกเดียว โอ้ตกใจเลยครับเซนเตอร์คู่หายไปไหนหมดโอ้2-1นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูครับหนุนขึ้นมาหมดเลยนะครับ โกนาเต้กับฟันไดอยู่ไหนเนี่ย อ่ะยังไม่อยู่ในเฟรมนะฟานได นี่ฮะฟานไดอยู่กลางสนามนี่นะครับวิ่งน่าจะวิ่ง pressing ขึ้นมาข้างในข้างบนเลยนะครับแล้วโกนาเต้ก็อยู่
After 33 minutes is
โอ้โหอยู่ ไกลฮาแลนด์เหลือเกินครับโบโดนชิ่งแบบนี้ก็
number 9.
ดีไม่มีธงนะครับมีเหมือนจะเป็นแอนดรูโรเบสันในห้อยอยู่นะครับ เอาเลยครับคุณก้องขึ้นนำ2-1โอ้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับนำก่อน 1-0 โดนติดเสมอตอนนี้ก็นำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2-1 แล้วได้บอลมาอีกแล้วด้วยครับฮาแลนด์จิ้มต่อคืนให้กีลิสครับกีลิสตวัดฮาแลนด์ พูดเหมือนในเกมเลยฮาแลนด์3-1ฮะ มาดาบแรกติดเซฟนะครับดาบ2ไม่เหลือ โอ้จู่โจมทางแจ็คกิลิสนะครับนี่ทั้งขึ้นมาทางแจ็คกิลิสนะครับปาดสั้นๆเลียดมานะครับยิงติดเซฟก่อนนะครับผมอาริซอนเบเกอร์แล้วก็ดาบ2ฮะบอลไม่ไปไหนนะครับ แบ็คขวาหายครับเทนอาโนอยู่ไหน พยายามมองหาในจอนะครับอ๋ออยู่ตรงนี้เองนะครับหุบเข้ามาข้างในนะฮะอาจจะตามประกบมานะครับ เอาละครับ3-1นะครับงานยากขึ้นสำหรับคุณการนะครับห่าง1ลูกตอนนี้ห่าง2ลูกนะครับแต่ว่าเวลายังมีอีกเยอะครับนี่ยังไม่จบครึ่งแรกเลย บอลก็ยังดูไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับนูเยสให้เตียโก้ขึ้นมาโดนดักครับดีอาร์สไป เดอะบอย <laughs> ผมไม่ได้ดุเขานะ <laughs> น้ำเสียงเดอะบอยอีกทีนึงเดอะบอยตะวันอีกทีนึงติดฟันได้ขึ้นมากลางสนามอีกแล้วครับงงเหมือนกันครับไม่รู้ว่า เป็นการกดบังคับขึ้นมาหรือว่ามาซ้อนตำแหน่งนะฮะอาจจะเป็นจังหวะที่ซ้อนตำแหน่งนะครับผมมิดฟิลด์หายไปหรือเปล่าหรือยังไงขยันเกินหน้าที่หรือเปล่าไม่รู้อะเอาละครับได้เปิดเลยครับเซอร์โจโกเมสเปิดเข้าไปจะฟาดแล้วนะครับฮาแลนด์บอลเข้าทางคันเซโลให้ที่กุนโดกัน 1-2 ครับคันเซโลขอยิงเองและฉลับ อยากติดเซฟอลิสันเบเกอร์ครับฮาแลนด์เก็บได้ครับให้ดีมาเลสมา ข้างในดีกว่าครับคันเซ
There will be 1 minute added time.
โล นี่เพสุดท้ายแล้วนะครับทด1นาทีเป็นของแมนซิตี้ครับเซอร์โจโกเมสไปทางด้านซ้ายครับกิลิสอ้าวไม่เปิดสักทีอาจารย์เป่าจบเลยนะครับ45ลำหน้าครับยังไม่จบ <laughs> นกหวีดลำหน้าจริงๆก็เป่าจบก็ได้เนาะ มันก็ครบ1นาทีแล้วเนี่ยครับเป่าจบไปก็ได้เนอะเปิดได้ไหมเมื่อยขาเนี่ยเนาะ45นาทีแรกนะครับผมก็เป็นฝั่งของคุณก้องนะครับนำไป3-1นะฮะครองบอลเยอะกว่านะครับมีโอกาสยิงเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมฝั่งของคุณการมีโอกาสยิงไป1ครั้งนะก็จังหวะเปิดมงนั่นแหละครับผมก็ได้มา1ประตูนะครับ เอาละครับจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่านะครับ quick counter Liverpool ของคุณการนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับครึ่งหลังเป็นจังหวะบุกของคุณก้องก่อนนะครับเอาละครับโกเมสให้สั้นๆครับกิลิสหักมาแล้วฮาแลนด์โค้งลูกนี้ติดเซฟตรงตัวไปหน่อย ต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัยบอลยังมาเข้าทางคุณก้องได้บุกต่อครับคุณโดกันข้างในครับโรดี้เฮนเดอร์สันดักไม่ได้เลยนะกิลิสโยกหลบโคนาเต้ได้ครับเดอะบอยม้วนแล้วให้ย้อนมาที่คันเซโลนี่สไตล์ possession game ครับโอ้โหโล่งเลยฮะโล่งเป็น3ถามทุ่งนาครับปั่นด้วยซ้ายแล้วกันเอาโฉบมาโอ้ยโดนคานครับ นี่เป็นเปิดนะครับ ทางขวานะฮะก็เป็นนิดัสมาเลสนะครับเปิดด้วยซ้ายเข้าไปแล้วเป็นฮาแลนด์นะฮะมงตามน้ำนะครับชนคานนะครับไม่ได้เตะมุมด้วยไม่ฉลับนะครับ เกือบไปฮะลูกที่4เกือบมาครับยังบุกต่อเนื่องนะฮะ จังหวะบุกของคุณการเหมือนจะแผ่วลงไปเลยนะครับโดนนำ2ลูก3ลูกแผ่วไปเลยแล้วโดนสวนอีกแล้วครับมาเลสฟานไดต้องซ้อนเลยครับนี่แหละครับเพราะว่าแบ็คมันหลุดไปนะฮะ เซนเตอร์ก็ต้องมาซ้อนนะฮะส่วนใหญ่จังหวะที่เซนเตอร์หลุดตำแหน่งก็เพราะมาซ้อนตำแหน่งแบ็คนี่แหละครับไปครับนูเยสขวาสุดมีครับตั้งลำนิดหนึ่งต้องหมุนตัวจ่ายแล้วเซียว กระเด็นไปเลยครับสาลา อาจารย์ต้องเป่านะ ดูภาพเมื่อกี้นี่คือดูช็อตเมื่อกี้เหมือนแบบกระเด็น <laughs> เหมือนโดน ulti อ่ะโอ้กระเด็นไกลมากน่ากลัวมากด้วยถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะเจ็บนะเนี่ย ฟรีคิกของเทนลูกนี้ติดกำแพงครับบอลยังเข้าทางครับเทนมาที่ฟาบินโยเฮนเดอร์สันงัดจะให้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับไม่ได้ครับฟาบินโยยัดไปทีนึงกุนโดกันดักได้ติดซาร่าครับซาร่ามาแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโยกเข้าในเข้าซ้ายเลยครับเข้าซ้ายเลยครับตั้งป้อมปั่นลูกนี้ฉลับนิดนึง ไม่ฉลับมีลุ้นแล้วไปติดหัวใครไม่รู้ครับน่าจะเป็นลาป็อกนะครับดูทีนึงครับโยกไม่มีฮะ <laughs> ไม่มี ขออภัยด้วยนะครับผมผู้แข่งขันทุกท่านถ้าเกิดว่ามีการอัดคลิปก็รบกวนอย่ากดข้าม replay นะฮะคนดูจะได้ชมคลิปจังหวะเด่นแบบนี้2-1นะครับผมเจาะไม่เข้าเอาลูกเตะมุมก็ยังดี
The attendance for this match was 71,550.
ครับ อีบา อีบ้าอีบาอีบ้าอีถูกแล้วอีบาอีบาโกนาเต้ครับต้องขอขอบคุณคุณเปิดเลยนะฮะรองเท้าทองคำด้วยเป็นไงล่ะสีเหลืองมาเหลืองออกทองคำเลยนะครับนี่มะม่วงอกล่อง <laughs> บางทีผมก็แบบปยอนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเพื่อไม่ให้มันแบบ <laughs> มันตึงเครียดกันเกินไปนะฮะเอาคืนได้ลูกเตะมุมครับคุณการ2-3นะครับจากอิบาอิมาโกนาเต้ ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับตอนนี้ระยะห่างเหลือ1ลูกนะครับถึงแม้ว่ารูปเกมคุณก้องจะครองบอลได้มากกว่าเหนือกว่านะครับแต่ว่าเวลามันยังพอมีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆมีลมข้างใน แจ็คกิลิสครับพาบอลเลาะขึ้นมาไปริมเส้นครับเซโจโกเมสเปิดตรงนี้ฉลับครับเอเดสันดักได้เอาละครับเป็นโอกาสของคุณการต้องประคับประคองจะใช้จังหวะได้ดีแค่ไหนให้ไปที่เฮนเดอร์สันนูเยสไปแล้วโอ้ขายาวไม่พอลื่นดักไม่ถึงแต่ว่าบอลแรงไว้นิดนึงครับไปเข้าทางคาเซโลนะครับแล้วก็คืนไปที่อีเดสันนะครับได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่งของคุณก้องคุณเดียวกันนู่นสายสุดมีฮะริมเส้นปั่นก้อยไปเลยแล้วกันกิลิสจับได้สวยครับมาดวลกับเทนนาโนกิลิสม้วนรอเซเจโกเมสครับโกเมสขึ้นมาโกเมสเปิดใส่เตะใส่หน้าผากของเฮนเดอร์สันนะรู้ได้ไงเป็นหน้าผากอะ <laughs> เดาเอาครับ ได้ลูกเตะมุมครับแมนซิตี้ตอนนี้เหลือประมาณ20นาทีนิดๆนะครับจะกดหยุดเกมกันหรือเปล่าเปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนฮะเปิดไปแล้วกันเดอะบอยโคกลูกนี้ครับฮาแลนด์ซ้ำอีกทีนึงโอ้ยได้ดอกซ้ำอีกแล้วครับโอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เสียประตูจากลูกเตะมุมนะครับคุณก้องก็เอาคืนจากลูกเตะมุมเช่นกันถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวะซ้ำก็ตามจริงๆลูกก่อนหน้านี้ฮาแลนด์ก็ได้จากจังหวะซ้ำนะครับติดเซฟดอกแรกของเฮน อาริซอนเหมือนกันนะครับนี่ฮะอุตส่าห์เซฟได้แล้วไปเข้าทางเขาซะงั้นนะ โดนตีตื้นมาก็หนีห่างไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ4-2เอาละครับได้กดหยุดเกมนะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับจะต้องใช้นักเตะที่อยู่ในสัญญาของชีวิตจริงเลยนะครับ Liverpool ก็เป็นนักเตะ Liverpool ในชีวิตจริงเลยนะครับผมห้ามใช้นักเตะยืมตัวไปทีมอื่นหรือว่านักเตะที่เคยเล่นเนี่ยไม่เอานะครับผมแล้วก็ต้องเป็นนักเตะ standard card เท่านั้นนะฮะใช้นักเตะPlayer of the Week การ์ดเขียวการ์ดเหลืองการ์ดทองการ์ดม่วงอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้นะฮะต้องใช้เป็น standard เท่านั้นนะครับเอาละครับเห็นแวบๆนะ Liverpool คุณการนะครับส่งอาตูเมโลลงมานะครับผมแล้วก็เป็นฟาเบลคาร์บโยนะครับเปลี่ยน2ตัวนะครับเดี๋ยวต้องดูฝั่งของ แมนซิตี้ของคุณก้องด้วยนะครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับคาร์บโยให้ที่นูเยสเล่นกับคาร์บโยครับคืนไปที่คาร์บโยให้ข้างขวาครับอาโนเปิดแล้วไม่ถึงครับคาเซโลเคลียร์ออกมากุดูกันเสยมาอีกทีนึงฟาบินโยยังเก็บได้อยู่ครับ แอนดูรูเบสันครับถึงแม้ว่าตาม2ลูกแต่มันก็ยังมีความหวังเวลายังพอมีฮะตวัดมาที่เฮนโรเบอร์สันเปิดเข้าไปไม่ถึงซาร่าครับคว้าหมับเลยครับอีเดสัน ถ้ามีจังหวะไหนที่ผมพูดชื่อนักเตะสลับกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอีเดสันอลิซอนนี่คือบางทีอาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมดีอาร์สลุยดีอาร์สลูเบนดีอาร์สมาที่มาเลสครับไปที่กุนโดกัน เดอะบอยขอเลยครับแต่ว่างัดมาให้มาเลสโรเบอร์สันเคลียร์ได้ครับมงไปข้างหน้ามงเสยออกหลังครับเสียลูกเตะมุมไปนะฮะ เหลือเวลาในเกมประมาณ 12-13 นาทีนะครับเป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้คุณก้องฮะ ใช้เป็นเท้าซ้ายของริยัตมาเลสครับ มาเลสเปิดเข้าไปฮาแลนด์ขึ้นไม่ถึงครับกิริส ขึ้นไม่ได้ครับดูเหมือนว่านักเตะของแมนซิตี้ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเลยนะครับใช้ชุดเดิมตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับลุยส์ดิอาสไปที่ซาลาให้ไหลตรงนี้อาตูให้ที่นูเยสโอ้โหออกมาริมเส้นครับข้างในจะเหลือใครแล้วครับหักมาที่อาตู อ้าว บอลมันแหมบอลมันหลอกตาบอลกิ้งกิ้งขึ้นหลังคาเฉยเลย อาตูนะไม่ใช่อาตูนะ ไม่ใช่อาเธอร์นะครับไม่ใช่อาเธอร์นะ เทนเนสเดโนครับเปิดเข้าไปนู่นแล้วโฉบมาเตะไกลเลยครับนูเยสบอลเข้าทางกิลิสมงเสยมาข้างหน้าค้ำฮาแลนด์ไว้อยู่แต่จิมให้ซาร่านะครับบอลเข้าทางดีอาร์สปั่นโลกนี้โอ้โหสไลด์สวยมากแล้วบอลย้อยเข้ามือของอีเลียสัน5 นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ Liverpool ก็บุกหนักเหมือนกันนะครับช่วงท้ายเกมนะครับมาอีกแล้ว ครับขอคืนก่อนหนึ่งลูกโอ้โหติดคันเซโลกุนโดกันเก็บได้ครับไปสั้นๆสั้นๆ คันเซโลม้วนม้วนแล้วนี่จะไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับฝั่งของคุณก้อง น่าจะอัพตันมาทุกตัวเลย stamina ก็ยังพอได้อยู่นะฮะซาร่าเอาแล้วครับโอกาสของคุณการมาแล้วเทนอาโนเปิดเข้าใส่นูเยสเลยไปแล้วบอลจิโมไม่เข้าเข้ายัง VAR ทำงานหน่อยโอ้โหเตะอัดหัวอีกโอ้โห
There will be 3 minutes added time.
หยามชัดๆยังได้อยู่ครับอาตูเมโลไอที่คาวาโย โอ้โหไม่เข้านี่โอ้โหเข้าสุดสองคนพร้อมกัน โอ้ยบุกหนักเหลือเกินครับ Liverpool ช่วงท้ายเกมยิงเฉียดไปเฉียดมาเมื่อกี้เนี่ยบอลจะกิ้งข้ามเส้นประตูไปแล้วนะครับ VAR ไม่นาฬิกาไม่ดังนะผู้ตัดสิน <laughs> จินตนาการล้ำลึกเหลือเกินแล้วตอนนี้ทด3 นาทีกำลังจะครบนะครับ โอ้แล้วเป็นบอลของมาเลสเก็บแล้วฮะเก็บเลยครับเก็บเลยครับเก็บบอลอยู่กับตัวเอาละจบครับผมรอบรองชนะเลิศซีซั่น full team สโมสรนะครับแฮตทริกของเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ฮะ เก็บบอลกลับบ้านไปเลย 39-61% นะครับผมแต่ว่ารูปเกมเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยคุณการก็บุกหนักเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายมันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแหละครับผมอ่ะสะใจครับไวโกนะครับ Liverpool แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นฝั่งของแมนซิตี้คุณก้องนะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายล่างนะครับระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงของคุณนนท์นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณก้องนะครับใครจะเข้ามาชิงกับคุณก้องนะครับผมติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ